สำหรับพื้นที่นั่งด้านหลังนะครับโอ้โหบนหัวเนี่ยเหลือเยอะมากดูดิครับขนาดผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะคือตำแหน่งเนี่ยภายในการนั่งในช่วงที่ผมรู้สึกถึง AION V เลยไม่ได้มีความแตกต่างกันนะแม้กระทั่งเบาะสีชาเย็นเนี่ยที่ผมได้บอกไปโอ้โหขนาดผมปรับตำแหน่งนะครับพนักพิงผมเนี่ยตั้งชันสุดนะถ้าผมแบบเอนลงไปอีกซึ่งที่ปรับเอนเนี่ยอยู่ตรงประตูเหมือนกันกับ AION V เลยปรับเอนลงไปสุดโอ้โห ดูดิทุกคน ปรับเอนนอนได้ขนาดนี้แล้วก็มีพนักพิงเนี่ยให้มาสามตำแหน่งแต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบ fix ตรงนี้นะครับที่วางแขนตรงกลางเนี่ยต้องดึงอย่างนี้ลงมา นี่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะอยากให้ดูดิพื้นที่ฮะตรงเข่าโอ้โห legroom เนี่ยเหลือเฟือแล้วต้องบอกว่าวัสดุบุนุ่มเนี่ยจัดเต็มแผงประตูตรงนี้ตรงนี้ก็บุนุ่มมีสีดำตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นพลาสติกแข็งนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นวัสดุเหมือนแบบรีไซเคิลเนี่ยคล้ายๆกับ Volvo นะครับกระจกเนี่ยข้างหลังก็เป็น auto เหมือนกับด้านหน้าเลยนะอันนี้ก็บุนุ่มให้มาด้วยนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นกระจก privacy glass ด้วยนะดูดิครับมันจะมีความดำความเข้มเนี้ยมากกว่าข้างหน้านิดนึงแต่ดูรูปทรงช่องแอร์ดิฮะเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้อ่ะก็เน้นใช้งานนะนะเออตรงนี้ก็ได้เอ้ยแต่ว่าเก๊เนี่ยเปิดจากตรงนี้ได้ด้วยเขาทำ detail เนี่ยมาเผื่อคนนั่งหลังเนี่ยอยากหยิบของก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่าด้านหลังเนี่ยมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A ให้แค่ช่องเดียวเขาจะมีโต๊ะอีกหนึ่งอันนะโต๊ะตรงนี้สามารถเอาไว้วางโน้ตบุ๊กวางคอมพิวเตอร์เนี่ยได้ด้วยอยู่ที่ตรงนี้มีหลังคากระจก panoramic glass roof ครับพร้อมเนี่ยม่านเปิดปิดด้วยไฟฟ้าโดยรวมกันด้านด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่และขุมพลังนะครับมีเลือกด้วยกันสามขนาดเริ่มต้นจากแบตเตอรี่ในขนาดห้าสิบกิโลวัตต์อาวขนาดกลางเนี่ยที่ ห้าสิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์อาวแล้วก็ หกสิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ไกลสุดเนี่ย สี่ร้อยสามสิบ ห้าร้อยยี่สิบ และไกลสุดเนี่ย หกร้อยสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีนเขานะครับผมมอเตอร์เนี้มีแบบเดียวนะเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้านะครับนี่ช่องชาร์จของเขานะเดี๋ยวหลายคนจะตกใจว่าเฮ้ยทำไมช่องชาร์จหน้าตาเป็นแบบนี้เพราะอันนี้เป็นหัวชาร์จมาตรฐานจีนนะครับมอเตอร์นี้อยู่ทางด้านหน้านะครับขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้นมีเลือกสองขุมพลังนะครับแบบแรกเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัตต์สองร้อยสี่แรงม้าและอีกแบบหนึ่งเนี่ยคือแบตเตอรี่หนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลวัตต์ครับกำลังสูงสุดเนี่ยสองร้อยยี่สิบสี่แรงม้าอันนี้ครับด้านหน้าเนี่ยไม่มีที่เก็บของนะต้องบอกว่าเขาเนี่ยกล้าเปิดตัวนะในประเทศแห่งรถไฟฟ้าที่ประเทศจีนและกวาดยอดจองไปได้เนี่ยพอสมควรเลยทีเดียวคุณผู้ชมคิดว่าถ้าทาง Toyota ประเทศไทยครับเอาเจ้าคันนี้ไปขายในบ้านเราพวงมาลัยขวาด้วยออปชั่นแบบนี้ราคาเนี่ยแยกขายที่เท่าไหร่ถึงจะขายได้มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับ